ช่วงนี้พาไปดูสถานการณ์น้ำกันบ้างครับ หลังจากที่เขื่อนเจ้าพระยาทำการเพิ่มการระบายน้ำในพื้นที่อำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทอง ที่อยู่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ตอนนี้ได้รับผลกระทบแล้ว 1 ตำบล คือตำบลโผงเพง ซึ่งเป็นคลองซอยจากแม่น้ำเจ้าพระยา ตอนนี้ได้รับผลกระทบ 7 หมู่บ้าน 150 ครัวเรือนครับ ขณะที่กรมชลประทานจะทยอยปรับเพิ่มการระบายน้ำท้ายเขื่อนเจ้าพระยาแบบขั้นบันได ส่งผลให้ระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาและลำน้ำสาขาเพิ่มสูงขึ้น ซึ่งหน่วยงานในจังหวัดอ่างทองครับ ได้เตรียมความพร้อมรับสถานการณ์ ทั้งการจัดหาเครื่องสูบน้ำซึมจากเขื่อนป้องกันตลิ่งทำการตรวจสอบความพร้อมโรงสูบน้ำเร่งจัดทำแนวกระสอบทรายในพื้นที่เสี่ยง จัดกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจตาดูแลความปลอดภัยในจุดอพยพ รวมถึงแจ้งเตือนประชาชนและเกษตรกร ให้ติดตามสถานการณ์พร้อมขนย้ายข้าวของขึ้นที่สูงแล้ว สำหรับสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่หมู่ที่ 1 2 3 5 และหมู่ 6 นะครับ พื้นที่ตำบลโผงเพงอำเภอป่าโมก ยังคงมีบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนได้รับผลกระทบ จากระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาที่เพิ่มสูงขึ้น โดยเฉพาะในพื้นที่หมู่ 5 ครับ คนในชุมชนกำลังอาสาสมัคร และทหารจากหน่วยทหารรักษาพระองค์จังหวัดลพบุรีกว่า 20 นาย ปักหลักนอนกันที่นี่เลยครับ เพื่อร่วมกันก่อกระสอบทราย เสริมความแข็งแรงคันดิน แนวกั้นน้ำความสูงประมาณ1เมตร50เซนติเมตรรองรับน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาที่เอ่อล้นเข้าทั่วบ้านเรือนประชาชน และคอยเฝ้าระวังสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้น อย่างเช่น คันดินแตกและน้ำทะลักเข้าท่วมครับ สำหรับคลองโผงเพงซึ่งอยู่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาไม่สามารถทำคันกั้นน้ำได้ เนื่องจากเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำสุดที่ประมาณ1เมตร50เซนติเมตรส่วนจุดนี้ถือว่ามีความเสี่ยงมากที่สุดนะครับ อีกจุดหนึ่ง บริเวณหมู่ที่ 5 และหมู่ที่ 6 ตำบลโผงเพง ซึ่งมีความราบลุ่มต่ำมากครับ ต่ำกว่าระดับน้ำในแม่น้ำประมาณ 2-3 เมตรเลยครับ
การที่เขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาทนะครับได้ระบายน้ำลงแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ซึ่งพื้นที่ตรงนี้นะครับตำบลโผงเพงเนี่ยขณะนี้ได้รับผลกระทบแล้ว 7 หมู่บ้าน พี่น้องราษฎรได้รับความเดือดร้อนประมาณ 150 ครัวเรือน ท่านจะเห็นว่าตรงนี้นะครับเราดำเนินการมาแล้วอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับ ก็สามารถป้องกันน้ำได้ เรามีงบที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นด้านที่พักอาศัย ด้านการเกษตร การประกอบอาชีพต่างๆเนี่ยเรามีเงินช่วยเหลืออยู่ ก็คงจะมีเงินช่วยเหลือจากรัฐบาลนะครับในเรื่องของเงินเยียวยาในอนาคต